ใช่ไหม
คุณอย่าไปหาเรื่องเขาเลย
อันนี้หน้าเก่าท่านเดิมนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
คุณอาร์มทรงเอนะครับสิงห์มงคลนะครับเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกาไหล่ทองนะฮะของนารายณ์3หรือว่านารายณ์
ตรงมือ
ทรงเมืองแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องตรวจสอบก่อนว่าอันนี้เป็นกาไหล่ทองเดิมๆหรือเปล่านะเพราะว่าไอตัวที่ว่าไม่ใช่ตัวจริงก็มีเยอะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น
เยอะ หกรอบ
เสมา 6รอบนะฮะแล้วก็จะเป็น
ลูกถ่ายหลังตะกรุดรุ่นแรก
รูปถ่ายหลังตะกรุดรุ่นแรกนะฮะการสร้างคุณบอกว่า19เหรียญเท่านั้นเองนะ
นี่หลักสิบเลย
ใช่ไหมว่า
มันเป็นอะไร
ถ้าถามผมนะเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญกระไหล่ทองที่ดูง่ายมากเพราะว่าหนึ่งเขามีความแห้งเดิมกระไหล่เนี่ยจะขึ้น2สีนะและที่สำคัญเนี่ยเขามีคราบสนิมกระไหล่ใช่
หลวงพ่อยังใส่ประคำเลยพี่
ใช่เพราะสไตล์อย่างเงี้ย อันนี้ปี 2510 เหรอเนี่ยมีทั้งพ่อกวยทั้งหลวงพ่อคงแล้วก็หลายหลวงพ่อเลยนะที่หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หลวงพ่อกลวยอันเป็นแสนหลวงพ่อกลวยอันเป็นแสน ที่ว่าทองแพงอะ
คุณชอบซื้อไหมครับสมมติคงก็มีเยอะไหมอ่ะ
ชอบมีซื้อไว้หลายอันใช่ใช่ก็ขายไปก็หลายอัน
มีเยอะเป็นสิบแล้วมั้ง มีก็มาขาย
สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับและท่าน
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีกระทรวงทางพลรังเทพเฮ้ยวันนี้คุณห้อยอะไรเนี่ยอ๋อเมื่อกี้ยังเห็นห้อยเหรียญเลื่อนนะดันเปลี่ยน
อยู่ไง
ยังไง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเห็นตอนนี้เป็นยังเป็นกระแสอยู่นะ
เอาไปไหนวะนี่ไง
นี่คุณเช่ามาจากไหนเนี่ย
อ๋อ
เช่ามาจากเพจสันขวานใช่ไหม
คุณอย่าไปหาเรื่องเขาเลย
อันนี้
เราอยู่ของเราดีกว่า
ติดที่1 6แชมป์นะ อ้าววันนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญหน้าเก่าท่านเดิมนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
คุณอาร์มทรงเอนะครับเฮ้ยวันนี้รู้สึกว่าดูโรยๆนะ
ไม่โรยไม่โรยพี่
คุณเติมหรือยังคุณเติมหรือยังเติมแล้วนะฮะ
เติมเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ตามอิดโรยมากอะ
อาร์มทรงเอหรือว่าหัวหน้าแก๊งกลุ่มฉี่ม่วงนะฮะ
ไม่เลยพี่
เฮ้ยลูกน้องไหนวะเนี่ย
หรือถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่ากลุ่ม
ยุงล่างพี่ยุงล่าง
Violet P นะฮะ
เต็มยศเลย
ก็วันนี้กลุ่ม Violet P เนี่ยเขาก็มีทีเด็ดมาเช่นเดิมนะครับนี่ครับ ก็จะมีสิงห์มงคลนะครับเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกาไหล่ทองนะฮะของนารายณ์3หรือว่านารายณ์
ส่งมือ
ทรงเมืองแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องตรวจสอบก่อนว่าอันนี้เป็นกาไหล่ทองเดิมๆหรือเปล่านะเพราะว่าไอตัวที่ว่าไม่ใช่ตัวจริงก็มีเยอะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเสมา 6รอบนะฮะแล้วก็จะเป็น
เยอะ หกรอบ รูปถ่ายหลังตะกรุดรุ่นแรก
รูปถ่ายหลังตะกรุดรุ่นแรกนะฮะ ก็ มาถึงอันนี้ก่อนเลยทองคำนี่นะฮะ เหรียญสิงห์มงคลนะครับเนื้อทองคำนะฮะ จำนวนการสร้างคุณบอกว่า19เหรียญเท่านั้นเองนะ
นี่หลักสิบเลยใช่
ใช่ไหมสร้างน้อยมากนะ
มันหมุนเวียนมาถึง10หรือเปล่า
เคยเห็นหมุนเวียนในตลาดนี่กี่องค์หลักหน่วย
มันก็ไม่มันจะบอกว่าหมุนเวียนก็ไม่ได้แต่รู้ว่าใครครอบครองบ้างแต่ก็หลักหน่วยใช่
รู้ว่าอยู่ที่พี่โจอะไรอย่างเงี้ยผู้ทำหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่พี่ สวย
องค์นี้ก็คือจริงๆแล้วอะผมอะขอเช่าเขามานานแล้วนะแต่ว่า <coughs> เขาก็ไม่ยอมเปิดสักทีแต่ตอนนี้รั่ว
ไม่รู้อ่ะพี่
เขาเหมือนว่าจะ
หาตังค์ไปเที่ยว
เอาตังไปแบบว่าสต็อกซื้อน้ำท่อมอะไรของเขาอะนะ
ไปเรื่อยเรื่อย
เพราะเขาทำธุรกิจตรงนี้ด้วยนะฮะ สำหรับคุณอาร์มทรงเอนะฮะ
ดื่มอย่างเดียวครับพี่
องค์นี้นี่เหมาะกับคุณมากเลยท่านรัฐมนตรี ราคามาเลย
เอาราคาเลยเหรอพี่
ราคาเลย
เอาไป250,000เลยทุกพี่ ได้ถ้าคนอื่น300,000นะ
250,000 เอาดีๆอาร์ม
จริงๆ
จริงอ่ะ
คนอื่นผมตี300,000อ่ะ
เหรอแต่มันก็ไม่มีของนะ
ไม่มีพี่มีเงินก็ซื้อได้นะ
ขอคำหนึ่ง
คำเท่าไหร่พี่
คำ
นี่
เอาไม่อยากต่อเยอะเกรงใจเอาคำละ 30,000ขอ220,000ไหวป่ะ
เอาเท่าไหร่ ไม่ไหวพี่
ได้เท่าไหร่วันนี้ดูโรยๆนะ
ไม่ไหว
แต่คุณเลทคุณเส้นใหญ่นะเนี่ย
ไม่ได้ก็หิวเนี่ยเอา พี่ต่ออะไรนะ220,000เหรอ
220,000อ่ะ
ขออีก10,000เลยพี่จบเลย23 230,000
จริงป่ะ 21อ่ะนะ
มันต่อลงแล้วพี่
เอาเหรอ
ต่อขึ้น230,000
230,000เหรอ
จัดไป
คุณว่าไงท่านรัฐมนตรี
โอ้ยมันจ่ายตั้งแต่250,000 แล้ว
โอ้โหคุณจะพูดอย่างนี้
250,000จบไปพี่ไป
โอเคเหรียญแรกจบแล้วนะครับจบกันง่ายๆโชว์กล้องหน่อยเหรียญสิงห์มงคลครับพร้อมตลับเพชรตลับเพชรนี่ทำมากี่ตังค์ 80,000 กว่าได้ไหม
ใกล้เคียงพี่ตอนทอง 50,000นะ
ไกลๆใช่ไหมเพราะตอนนี้ทองไม่แพงอ่ะทำแต่ตอนทอง 50,000 กว่าเย็ดเคตอนนี้ทองเท่าไหร่ 70,000 60,000 67,000 ทองตอนนั้นเพชรทำมาประมาณ
67,000ใช่
80,000 ถึงไหม
70,000 กว่าบาทพี่ 70,000กว่าบาทใช่
70,000 กว่าบาท ถ้าตอนนี้ก็ต้องขึ้นมาอีกโอ้โห
เกือบ 90,000อ่ะมีแน่ขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วนะ
ก็ต้องแพงอ่ะ อันนี้ก็มาเหรียญที่2นะเหรียญที่2เนี่ยจะเป็น
โคตรสวยเลย
เหรียญนารายณ์ทรงเมืองกระไหลทองนะฮะ หรือว่าเราก็จะเรียกกันว่านารายณ์3ก็ได้นะ
ลายรุ่นสามลายรุ่นสาม
เพราะกระไหลทองเนี่ยมันจะอยู่ในชุดกล่องกรรมการ
ใช่ใช่พี่
ก็คือมันมาแทนเนื้อทองแดงกันแหละก็คือที่พี่เคยเห็นนะก็บางทีก็อยู่ในชุดจะอยู่ในชุดกล่องซึ่งมันน้อยจริงๆ
เอาทองแดงไปทำอะไรทอง น้อย
แล้ว กระไหลทองเดิมเนี่ยหายากด้วย มันมีแบบว่าคนสมัยก่อนคือแบบได้ไปแล้วก็ไปชุบทองเองก็มี
ก็มี
อันนี้ทองคำหรือเปล่า
นั่นนะ
ไว้ผมยิงไว้เรียบร้อย
เดี๋ยวเผื่อเป็นทองคำ
ไม่เป็นไรพี่
เผื่อเป็นทองคำนะ
ไปยิงมาเรียบร้อยแล้ว
แต่เราซื้อเป็นกระไหลทองไว้ก่อน เผื่อเราจะฟุกเดี๋ยวเราจะไปดังเราเผื่อเราจะดังไง
องค์นี้ต้องซื้อนี่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการดูนะฮะแต่ว่าถ้าถามผมนะเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญกระไหลทองที่ดูง่ายมากเพราะว่าหนึ่งเขามีความแห้งเดิมกระไหลเนี่ยจะขึ้น2สีนะและที่สำคัญเนี่ยเขามีคราบสนิมกระไหลที่เกี่ยวกับการเก็บนะฮะเหมือนพระเนี่ยน่าจะเก็บนอนอยู่ในกล่องอยู่นานแล้วก็เอามาเลี่ยมเลยและการเลี่ยมลักษณะอย่างเงี้ยเพื่อนๆอันนี้เดซูมเข้ามาใกล้อยู่ใช่ไหม
มันเป็นอะไร แล้วถึงเอาไปเลี่ยม
แล้วลักษณะการเลี่ยมเพื่อนๆเลี่ยมอย่างนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่า30 ปี นะ
ปี
พระเนี่ยสร้างปี 2521 เนี่ย
21,000 ก็40 กว่าปี
ก็40 กว่าปีแต่อันเนี้ยถ้าการเลี่ยมลักษณะพลาสติกอย่างเงี้ยก็ต้องมี30 ปีขึ้นอ่ะ
เหมือนว่านอนกล่องแล้วก็
แล้วก็เอามาใส่อย่างนี้เลยใช่อันนี้ถือว่ากระไหลเดิม
ถูกเอามาเลี่ยม แกะออกมาจากกล่อง
แต่ว่าได้ยินว่าอาร์มซื้อมาราคาไม่สูงมากใช่ไหม
ก็เบียดครับพี่
เท่าไหร่
เท่าไหร่อะพี่เอา36,000ได้ปะ
36,000เลยเหรอ
โอ้ทองแดงก็จะ30,000แล้วพี่ชาย
พี่ขอต่อคำเล็กๆ
เล็กเท่าไหร่พี่
แต่ดูเดิมละดูง่ายแล้วอันนี้
จริง
จมูกโด่งหน้าหลังนะองค์นี้
ใช่
30,000 บาทอาร์ม
ไม่เล็กใช่ไหมพี่ หายไป6,000
ก็นิดนึงแหม
เอา 33,000แล้วกันพี่ชาย
เหรอ
ขออีก3,000อ่ะ
30,000ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ให้ไป40,000เลยจบๆไป
โอ้โหพี่ คุณก็โชว์รวย
ขี้เกียจต่อ
เออ
ตลอด
อะไรเงี้ย
ต้องอย่างงี้สิพี่ต้องแบบพี่พลนี่เออซื้อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ขี้เกียจต่อนะ
โอเคเท่าไหร่นะ
40,000
33
คุณก็จะให้เนี่ยไม่รู้จะเห็นป่ะนะลองซูมดู
มีคราบ
เนี่ยมันจะเป็นคราบเขาเรียกเหมือนสนิมกระไหลที่เกี่ยวกับการเก็บเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ย
ถ้าเป็นเนื้อเงินก็เป็นแบบว่าพวกลุงพวกหลอดนะพี่
ใช่ใช่ใช่เนี่ยสนิมจากการเก็บนะอันนี้ 33,000แล้วองค์ที่2นะ
จัดไปจัดไปขอบคุณครับพี่
มาท่านรัฐมนตรีดูก่อน
เฮ้ยเท่าไหร่นะแต่ต้องต่อได้อีกแน่เลยมันต้องมีห่วงนะห่วงนะ ห่วงอีก3,000
ไม่มี
นั่นแหละ
อะไรทองไม่มีห่วงพี่
อันนี้อะไรโอ้ไม่มีห่วงอีกมาได้ไงวะ
<laughs> ได้แล้วไม่มีความ อันนี้เหรียญ6รอบครับผมเสมา6รอบนะครับ เสมา6 รอบนะเหรียญนี้ก็พี่ก็มีหลายเนื้อแล้วนะตอนนี้ ยังขาดทองคำ
ไม่มีทองคำไม่มีสร้าง
เอาไม่มีทางเหรออ๋อ
ไม่มีครับพี่ท็อปสุดก็สามกษัตริย์ของพี่แหละ
โอเค แต่เหรียญนี้น่าจะไม่โดนว่ะอาม
ไม่เป็นไรพี่เอาแบบว่าสวยๆไป
คือถามว่า
พอสวยเดี๋ยวผมขายเอง
มันก็สวยแต่ว่าหนึ่งจมูกเขาอาจจะไม่ได้ 100% เท่าไหร่แล้วก็ผิวเนี่ยมันเหมือนกับ
หิ่งหน่อย
มันวางหิ้งไงพอมันวางหิ้งแล้วมันเหมือนผิวประหลอดมันอาจจะโดนความร้อนความชื้นอะไรมันระเหิดแต่พระยังอยู่ในเกณฑ์สวยนะแต่สไตล์รังเทพเนี่ยคือมันต้องครบทุกอย่าง
ด้านหลัง เดิม ผิวต้องจัดนะพี่
นี่มาสวดพระออกไลฟ์เลยนะเนี่ยอันนี้อาร์มรั่วเลยขาย แต่ลักษณะอย่างเงี้ยก็เล่น
ตอนแรกว่าจะขาย 6,000 นี้จะขายสัก10,000ได้ไหมเนี่ย
โอ้ เนี่ยอันเนี้ยก็คือรุ่นเนี้ยก็คือก็เล่นกันอยู่ประมาณถ้าทั่วๆไป 6-7 พัน
ใช่
แต่ว่า องค์สวยๆติดรางวัลก็เฉียวหมื่นนะ
เป็นหมื่น
ทำเล่นไป อันนี้ยังไม่โดนเก็บก่อน
ไม่เป็นไรพี่ครับ
ส่วนอันนี้ก็ดูง่ายๆอันนี้ก็
รู
จะเป็นการเลี่ยมเดิมจากวัดรูปถ่ายหลังตะกรุดแต่ในหนังสือเขาจะเขียนว่าล็อกเก็ตเลยนะ
ป ล็อกเก็ตรุ่นแรกใช่เรียก
เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะเพราะว่าวัดเนี่ยเขาทำออกมาเป็นรุ่นแรก
ปี 2510หลวงพ่อยังใส่ประคำเลยพี่
ใช่ ใช่เพราะสไตล์อย่างเงี้ย อันนี้ปี 2510 เหรอเนี่ยมีทั้งพ่อกวยทั้งหลวงพ่อคงแล้วก็หลายหลวงพ่อเลยนะที่หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หลวงพ่อกลวยอันเป็นแสน หลวงพ่อกลวยอันเป็นแสน ที่ว่าทองแพงอะ
คุณชอบซื้อไหมอ่ะหลวงพ่อคงก็มีเยอะไหมอ่ะ
ชอบมีซื้อไว้หลายอันใช่ใช่ก็ขายไปก็หลายอันแต่ของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเนี่ยคือราคาเขายังไม่สูงมากนะ
มีเยอะเป็นสิบแล้วมั้ง มีก็มาขายนะ
ไม่สูง
อยู่ในเกณฑ์ประมาณหมื่นบวกลบ
แต่อามี100 กว่าอันนะ
ทำเองไง
เพิ่งขายเขาไป2 อันหนึ่งอันที่สองเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่
เอาไป12,000ลูกพี่
12,000เหรอ
โอ้แพงกว่าหลวงพ่อคงอีกเหรอ
12,000
8,000ไปอาไป
แพงกว่า
8,000ไป
แพงกว่าหลวงพ่อคงอีกเหรอ
พี่ซื้อมาตั้งหลายอันแล้วยังขายไม่ได้สักองค์นะอาม
8,000มันจะเท่าทุนเลยพี่อันนี้ก็ต้องวางนะเอา
เอาเท่าทุนเลยเหรอ
9,000 เอาบวก1,000งานเนี้ย
เอาบวกพันหนึ่ง
อ่ะ
โอเคจบไป
ขอบคุณครับลูกพี่
เป็นเท่าไหร่เนี่ยจบไป3 องค์
ไม่ใช่บวกเลย
33กับ9,000ก็41
เดี๋ยวนะ 33,000 บวก 9,000แล้วก็บวกนั้นอีก200,000เท่าไหร่นะ
41 200,000
203,000
203,000อ่ะ
ไม่ให้202,000อ่ะ
203,000พี่
โอ้โหแม่งเหลือเศษ 2,000 ว่ะอาม
ให้ผมเถอะพี่
27 ได้ป่ะ
ให้ผมเถอะ ให้น้อง
อ่ะ 3 องค์นะครับเพื่อนๆอ่ะถือในมือหน่อยคุณท่านรัฐมนตรี
นั่นอีกองค์หนึ่ง
นี่
อะไรองค์อ่ะ
เดี๋ยวงง
อันนั้นไม่จบ
อันนี้ไม่เอาไหม
เนี่ย ให้เดดูหน่อย3 องค์นะครับจบไปที่เรียบร้อยนะครับที่ราคา
272
2เห็นไหมเห็นไหม
สะท้อนทอง
อ๋อทองคำอ่ะ
3 องค์
จบไปที่ราคานี่เด272,000 บาทครับไม่สะกิดให้พี่นะ
เออ
เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงน้ำท่อม
เพิ่มไป 3,000 ไป
อันนี้ก็เป็น
275ไป
เฮ้ยใจเย็นอันนี้ก็เป็นนี่อันนี้ผมเพิ่งได้มานะชุดทองคำอันนี้ได้มาเป็นชุดสุดท้ายของบ้านผู้สร้างเลย
เอา ของพี่เสิร์ชพี่เสิร์ชเรืองสลัด
ใช่ ของลูกสาวของเฮียเสิร์ชนะ
ใช่แกให้ลูกสาวไปแล้ว
คือของเฮียเสิร์ชเนี่ยก็จะพิเศษหน่อยปลุกเสกนานกว่าชาวบ้านเขา
เขามาอยู่ที่บ้านผมด้วย
นะเพราะเฮียเสิร์ชเป็นผู้สร้าง
ถูกต้อง
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นพี่ชายของเนี่ยพี่เลี้ยง
เป็นพี่ชายของเฮียเปียงท่าพระจันทร์ผมก็สนิทกับเฮียเปียงดีเฮียเปียงกันน่ารัก
ใช่ใจดี
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพระชัยวัดพิมพ์จิ๋วนะชุดทองคำ นะอันนี้จะเป็นทองคำเงินแล้วก็นวะแต่ชุดนี้นะผมขอเก็บเองแล้วนะครับเพราะว่าองค์ที่ผ่านมาคุณได้ไปนะท่านรัฐมนตรี
อันไหนครับตรงไหน
ไอ้ที่เป็นทองคำไงแล้วก็โดนลูกค้าสอยไปอ่ะ
อ้าวคุณก็โดนนะครับ
ก็นั่นนะองค์นี้ไอ้ชุดอันเนี้ยชุดนี้ผมขอเก็บจะทำตลับเพชร3องค์แล้วนะ
จำไว้นะตลับเพชร3องค์ดูเกินราคาพระไหมเดี๋ยวตอนนี้
อันนี้ตอนนี้ยังไม่แพงไงเนื้อทองคำยังอยู่ในเกณฑ์หลักหลายๆหมื่นเองก็แล้วก็
ไม่คุยถึงตลับเพชร3ลูกก็เท่าไหร่
นั่นแหละผมรวยอยู่แล้วไม่เป็นไร
โอเค
แต่ว่าทองคำเนี่ยสร้างแค่76องค์เองนะเนื้อเงินก็สร้างประมาณหลักร้อยนะ
300
ประมาณ300 แล้วนวะเท่าไหร่
ใช่ นวะก็จะน่าเท่ากันพี่
ใกล้ๆกันนะประมาณ 300
ชุดที่เจ็ด400 ใช่
เฮ้ยคุณนี่แม่นเรื่องสถิตินะไอ้นุ่นสร้างเท่าไหร่อันนี้สร้างเท่าไหร่
อ่านอยู่นี่อ่านอยู่
อ๋อ
กำลังเครียดอยู่พี่เทรดทองเหมือนจะขาดทุนด้วย
แต่วันนี้เห็นคุณพลาดซื้อปกเก๊มาองค์นึงนะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ดูเองดูในนี่
หลวงพ่อคง ไม่คนเรามันพลาดได้เพราะว่าไม่ใช่สายที่คุณถนัดเท่าไหร่
ใช่
ก็วันนี้น้องอาร์มเขาจะเอาปกมาอัดผมนะ
ปกอะไร
กูงงมากไอสัตว์ขอบไปไหนหมดวะปกหลวงพ่อคง
เออตะกี้ก็เพิ่งส่องตัดไปแล้วพี่บอกอ่ะ
ปกทองแดง นั่นแหละก็บอกเฮ้ยอาร์มมันผิดพิมพ์หน้าก็เพี้ยนแต่ก็เป็นธรรมดาอาร์มคือบางทีย่อยๆอ่ะซื้อพระไม่ส่องจับพลังอย่างเดียวใช่ไหม
เออ เออจริงพี่จริง
อ่ะเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีโอนให้ คุณอาร์มหน่อย เบอร์บัญชีหน่อยอาร์ม
ได้พี่กุ้งเดี๋ยวกุ้งไป
เท่าไหร่วะ275
2272นี่
272
อาร์ม <coughs> พี่ถามหน่อย ตอนนี้เดือนนี้จะ5 เดือนแล้วที่พี่เข้ามาเล่นสายขนอนเหนือเนี่ย ที่รู้เลยคือราคาไม่ลง
อ่าจริง
แล้วกระแสเป็นยังไงในความรู้สึกอาร์มที่จากวันนั้นที่พี่เข้ามาจนถึงวันนี้
ตอนเนี้ยพี่ถ้าถามว่าพระในสายมันก็ มันก็เป็นแบบมาตรฐานสูงขึ้นอะถ้าพระสวยตอนนี้มันก็แพงอะ
ตอนนี้รู้สึกไหมว่าพระสวยกับพระไม่เดิมเนี่ยราคาแม่งต่างกันค่อนข้างเยอะแล้วนะ
เยอะก็เหมือนสายอื่นนะพี่
สมัยก่อนตอนที่พี่เข้ามาเล่นสายนี้แรกๆเหมือนราคาพระสวยก็ไม่สวยแม่งต่างกันประมาณ 10-20% เองแต่ตอนนี้พอพระสวยอะราคามันหนีเยอะแล้วนะ
ไม่มาก
อยากเล่นเลย
มันก็เหมือนกับ
เรียบร้อยแล้ว ดูดิเข้ายังเข้าแล้ว
ขอบคุณครับลูกพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับราคามันเริ่มหนีมันเริ่มห่างแล้วนะเริ่มเป็นมาตรฐานเหมือนสายอื่นๆที่เป็นมาแล้ว
30 ถึง 50% นะ มันก็ควรจะเป็นนะพี่
นะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้พี่รู้สึกว่าอาร์มอะ หาของได้น้อยลงมากเลย
ถ้าซื้อพระยากขึ้นนะพี่
จนตอนหลังอาร์มต้องควักเอาทองคำเนี้ยมาขายเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีที่อะไรจะขายแล้ว
มีตอนนี้พี่ซื้อแน่เออ
แล้วก็เหลืออันนี้อยู่ในคอเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย
เอาไป1,200,000เนี่ยพี่
เฮ้ยเอาดีๆอาร์ม
โอ้โห
นี่คือครุฑหยุดกระสุนเนื้อทองคำนะครับ1.2
1,200,000
ล้านเลยเหรอ
1,200,000เลยพี่จริงๆองค์ดาราพี่องค์เดี๋ยวองค์ดาราสองเล่มด้วย
จริงป่ะ 2 ล้าน 2 ล้านไม่ได้เหรอ
2 ล้านก็เอาเดียว
<laughs> อันนี้ก็คือครุฑหยุดกระสุนกระไหลทองนะฮะ
เอาสร้อยไปด้วย ก็ไหลทองอ่ะ
ทองคำ โอ้ รู้ใส่ทองเลย
<laughs> นี่ทองคำนะสร้างกี่องค์อ่ะอาร์ม
10 องค์พี่
ฮะ
10 องค์เหรอจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยน้อย
ใช่จริง
น้อยเลย
กว่าองค์นี้แต่ว่า อาร์มเนี่ย ถือว่าเป็นทองคำองค์สุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ยเมื่อไหร่รู้ป่าวะ
ไม่เหลือแล้วมีผมมีตอนแรกผมมี4 องค์อะพี่ทองคำอะ
จริงป่ะ
เออ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วเหลือเนี่ยล่าสุด
ล่าสุดองค์ที่เป็นสิงห์ของหลังที่คุณขายหลังไปอ่ะ
หลังมันขายไปแล้ว
ขายไป400,000 กว่าเนี่ยใช่ไหมก็
เออท่วมเลยใช่
คือตอนนั้น เขาเรียกอะไรนะรุ่นเหรียญหล่อหลังสิง
หลอกใบโพ
หล่อใบโพหลังสิงใช่ไหม
ผมขายมันประมาณ300,000หน่อย
300,000 กว่าก็เขาก็ขายไป400,000 กว่า
40,000ใช่แต่ว่าทองมันจังหวะทองมันขึ้นด้วยแหละพี่
ก็ถือว่า คือโดยปกติแล้วอะถ้าเป็น สายขนอนเหนือ จริงๆทองคำขายยากนะถ้าก่อนที่พี่จะเข้ามาเล่นถูกไหม
อืมใช่แต่ว่ามันก็เป็นพระเล่นกันหมดแพงหมายถึงว่าทองคำก็แพงหมด
เพราะอะไร ใช่ คือเอางี้คนที่จะซื้อในสายถ้าเป็นเนื้อทองคำก็จะมีแต่สายตรงที่มีกำลังซื้อและรักและชอบจริงๆ
ใช่ใช่ใช่แต่รุ่นอย่างเงี้ยเนี่ยเมื่อก่อนก็ขายยากอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ ใช่แต่ตอนนี้พอมันมีสายอื่นที่มันเป็นส่วนกลางเข้ามาเล่นอะทองคำขายง่ายมาก
คนก็ถาม
เพราะอะไรอามลองคิดทายดู
ว่าพระมัน เรียกว่ายังไงอะพี่พระมันติดตลาดมากขึ้นเนี่ยตั้งแต่รังเทพเข้ามา
ไม่ใช่เพราะคนส่วนกลางอ่ะส่วนใหญ่เขาเป็นคนพวกฟอกไงเข้ามาเล่น
โอ้เรื่องใหญ่ไปกันใหญ่แล้วพี่
พูดเล่น มันอย่างนี้
อ่า
คนส่วนกลางอ่ะ พี่ถามหน่อย แค่พัดยศ เป็นแบบบ๊วยๆเลยพัดยศทองคำหลวงปู่โต๊ะแม่งยัง 2 ล้าน2
โอ้ล้านกว่า
ล้านเลยคือแล้วก็อย่างอื่นแม่งก็หลายๆล้านคือเอาง่ายๆอย่างพระทองคำสายภูทิมเป็นไงหลายๆล้าน
หลักล้าน จริง เป็นสิบก็มี
เป็น 10 10 กว่า20ฉะนั้นพอมาซื้อสายขนอนเหนือทองคำอ่ะหลักแสนมั่งหลักล้าน2 ล้านเนี่ย
หลักแสนอะ หลายๆแสน
มันถือว่าถูกไปเลย
ไม่ จริงจริง
ฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยเขาก็มองว่าเห็นว่ารังเทพเข้าสายไหนเนี่ยก็ไม่เคยทิ้งใช่ไหมเขาก็มีความมั่นใจในสายนั้นถ้าถามว่าเฉินรังเทพยังไม่ได้เข้ามาเล่นเนี่ยอยู่ๆเขาจะมาลงทุนทองคำแล้วพระเนี่ยกระแสแบบ
อืม
เหมือนไม่ได้โตเลย
อืม
มันก็ยากที่เขาอาจจะลงทุน
ใช่
แต่เขาเห็นประสบการณ์จากที่ว่าเฮ้ยเฉินแม่งเคยเข้ามาเก็บสายหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสหรือตั้งแต่หลวงปู่โต๊ะตั้งแต่ที่ไม่มีกระแสเลยอะ10
เออ โต๊ะ
กว่าปีก่อนนะมันก็เลยทำให้คนกล้าตามนะ
อืม
อย่างนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องอาร์ม
ขอบคุณครับพี่ชาย
แก๊งไวโอเลตพีเป็นอย่างสูงนะ
เสียดายเลย
ก็เดี๋ยวไว้ครั้งสุดครั้งหน้าอาจจะเป็นองค์นี้แล้วนะ
ครั้งหน้าก็ล้านห้า
คุณจุดกระสุนเนื้อทองคำเฮ้ยเอาดีๆ
ก็ทองบาทละแสนก็ล้านห้า
นี่
ก็ทองบาทละแสนก็ล้านห้าพี่ผมห้อยมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย
นี
จริงอ่ะนี่แต่ก่อนนี้เอายอมรับกับกล้องตรงๆนะตอนที่พี่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นน่ะ
จ่ริงๆองค์ดารา รักสุดแล้วเนี่ย
ถือว่าสายขนอนเหนือคุณก็ถือติดมือหลายอันนะสมัยก่อน
หลักๆอะเพียบอะพี่
เมื่อก่อนใช่ไหมของหลักๆเพราะคุณรัก
ใช่ มันต้องคนเข้าใจซื้อคนเข้าใจอะพี่
เลยแต่พอพี่เข้ามาปุ๊บเขาบอกว่าคุณอยากที่แบบของเยอะๆคุณไม่มีของคุณแทบไม่เหลือแล้วอะ
ไม่น้อยอะพี่ตอนนี้น้อย
คือคุณปล่อยไปหมดเลยพวก WY พวกอะไรเงี้ยไม่เหลือของเลย
ไม่ใช่พระเครื่องเลยพี่ ไม่ใช่วาย
คืออะไรว่า WY
ถามเดย์แม่งใช้บ่อย
อะไรว่าคืออะไรว่า WY วะ
อ่ะโอเคก็จบแล้วนะทั้งหมด3 องค์ 272,000 บาทนะอันนี้ก็
ของจริง 72,000 สวยหมดเลย
อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็คอยติดตามนะครับก็จะมีไลฟ์สดรังเทพนะเดือนละครั้งก็เราก็จะมีการแบ่งปันเพราะว่าพระสายวัดขนอนเหนือผมไม่ได้วางหน้าตู้เลยอันนี้ต้องบอก FC นะเพราะว่าเรายังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ไอ้คุณองค์นี่เป็นไงบ้างคุณกลับมาจากสุไหงโกลกแล้วเหรอ
ช่วงนี้ขายดีจัง
ขายดีเหรอเป็นไงบ้างอะ
ยาเสพติดนะ
โอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรากลุ่มรังเทพนะครับวันนี้ตัวผมเฉินรังเทพ
สวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลรังเทพน้องอาร์มแก๊ง
สวัสดีครับ
ฉี่ม่วงนะฮะ
ไบโอเลตพีดีกว่าพี่
ไวโอเลตพี โอเค
ผ่านด้วย
นี่ข้างหน้า
ฝาด้วย
มาให้ดูข้างหน้าหน่อยบรรยากาศมีลูกค้ากำลังมาที่ร้านนะฮะเอาพระมาคืนพอดีนะฮะ โอเคขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเย้